โอ้สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้โหมันอะไรกันเนี่ย กลางวันแสกๆเลยครับพี่น้องครับ มากลางวันแสกๆเลยครับนี่ ลงเม็ดหนาเลยใหญ่เลยครับนี่แดดออกด้วยครับ ไม่มีวี่แววมาก่อนเลยนี่พี่น้องดู นี่ฮะ ลงเม็ดหนาเม็ดใหญ่เลยครับนี่ มา ตาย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  นี่ดูน้ำไหล ดูรองน้ำไหลขนาดนี้ครับ ไม่มีลมไม่มีอะไรเลยพี่น้อง เนี่ยแดดยังออกอ่ะพี่น้องดู ดูฮะ แน่แดดออก แดดออกจ้าเลยเนี่ยเห็นป่ะ ตกมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยอ่ะ เม็ดใหญ่ด้วยหนัก เนี่ยฟังเสียงลงที่ สังกะสีนะพี่น้องนะ ดูนะ เนี่ยดู ฟังเสียง แบบไม่มีปี่มีขลุ่ยนะ แต่ไม่นาน เอา อะไรอ่ะ3 นาที <laughs> ขอเวลา3 นาที บอกกับพี่ตรงไปตรงมา อุ๊ย อุ๊ยนี่ยังไง นั่นแหละ เอา อะไรอ่ะ ผีหลอกอ่ะพี่น้อง ดูน้ำไหลอ่ะ นั่นแหละ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่น้องดู โอ้โหแล้วซัดอยู่3 นาทีเองอะ ที่น้าชูถ่ายอะเนี่ยดูดิ ที่น้าชูทำคลิปอะ แค่3 นาทีครับพี่น้องครับ เหลือเชื่อ3 นาทีเองโอ้หายหมดละ เมื่อกี้ มันตกมาตกหนักนะแค่3 นาทีแล้วหายเลยนะแล้วดูแดดเนี่ยพี่น้องดูแดดโอ้โห แดดจ้าเลยดูโน่นดูเมฆ โน่นท้องฟ้า โล่งเลยครับ อะไรอ่ะ พี่หลอกตอนกลางวันได้พี่น้อง <laughs> ดูโอ้แดดจ้าเหมือนเดิมเลยอ่ะ ตายตายตายอ่ะ ก็ ครับ พี่น้องครับ3 นาที ตกเยอะมาก หนักมากครับหนักเลยอ่ะแต่3 นาทีปรวหายไปเลย <laughs> นี่แดดออกเหมือนเดิมเลยครับนี่ เดี๋ยวนะชูมายืน เนี่ยเห็นไหมฮะดูแดดดิแดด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  โอ้อะไรอ่ะ ไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยครับไม่มีอะไรเลยไม่มีแบบ ไม่มีอะไรที่จะเป็นเหตุ บอกเลยว่าจะมีฝนตก ขนาดนี้นะแรงขนาดนี้ ไม่น่าเชื่อเกิดอะไรขึ้น มันน่าจะมีลมมีอะไรมาด้วยเนาะมันน่าจะมีลมมีอะไรพัดผ่านหรือแบบ มันจะต้อง มีอะไรสักอย่างอ่ะมันจะต้องมีอ่ะ แล้วนี่ไม่มีลมก็ไม่มีเมฆก็ไม่มีนะครับสว่างอย่างนี้เลยนะพี่น้องนี่เดี๋ยวดูเมฆบนท้องฟ้านู่นอ่ะ เนี่ยโล่งๆแบบนั้นเห็นไหม มันโล่งๆเลยนะมันไม่มีอะไรเลยนะ อะไรอ่ะ น้าชูก็งง โอ้มันเกิดอะไร เขาเรียกว่าไม่มีปี่มีขลุ่ย นึกอยากจะตกก็ตกอากาศเมืองไทยเรามันเป็นไปได้ขนาดนี้มัน น้าชูว่ามันเหมือนเมืองไทยเข้ามาทุกวันแหละเอ้ยมันเหมือนอะไรนะปากใต้ เหมือนปากใต้เข้ามาทุกวันละ ไม่น่าเชื่อ เนี่ยแดดโล่งเลยเดี๋ยวนะชูให้ดูแดดอีกทีนะ ดูแดดเนี่ย พี่น้อง ดูท้องฟ้าดูแดด เนี่ยนะดูท้ายรถนี่ก็ได้ นี่ไหมแดด <laughs> โอ้ย ตายแล้ว ตกอย่างเยอะเนี่ยดูท้ายรถ นะ เปียกเลยท้ายรถ เปียกไปครึ่งคันนู่นคันนู้นเหมือนกัน ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ ไม่มีปีมีคลุยเลย สวยไหมฮะ มีองค์ปู่ด้วย จริงๆเลขที่ออกอ่ะที่น้าชูถูกหวยครับ เป็นเลขที่เกี่ยวกับ องค์ปู่ที่น้าชูบูชาไว้ที่บ้านโดยทั้งสิ้นนะ พี่น้องสังเกตดูนะจะมี7เศียร เนี่ย7เศียร องค์ปู่อนันตนาคราช9เศียรองค์ปู่ศรีสุโธ1เศียรองค์ปู่อนันตนาคราช นะครับ เนี่ยฮะ แล้วเป็นอ่างน้ำตรงนี้ อ่างน้ำตรงนี้ น้าชูตีไว้เป็นเลข0เลข7เลข9เลข1เพราะฉะนั้นก็จะมีเลข4ตัวนี้ตลอดครับมี0 1 9 0 0 1 9 7 0 1 9 7จะมีเลข4ตัวนี้แหละทุกงวดพี่น้องครับ เนี่ยที่ถูกหวยก็เพราะอย่างนี้แหละ จะมี9เศียรนะจะมี7เศียรมี1เศียรแล้วก็มี0เนี่ย มี0นะ0แล้วก็1เศียรเนี่ย จะมีเลขอย่างนี้ครับออกมาทุกงวดทุกงวดเลย0197 0197งวดนี้ก็น่าจะมาอีกครับงวดนี้ก็น่าจะมีเลข1ครับ งวดนี้น้าชูชอบเลข1นะครับ เลข7เผลอๆมา3ตัวนี่แหละพี่น้อง นะเลข1เลข9เลข7นี่แหละนะแล้วก็อาจจะมีเลข5ครับนี่ เลข5ก็คือองค์ แม่ธรณีน้าชูจะตีเป็นเลข5แล้วก็อันนี้เลข0อ่างน้ำตรงนี้จะเป็นเลข0ก็ตามความเชื่อความศรัทธานะครับพี่น้องครับ ลองดูเนาะ คลิปนี้ นะครับ มาพูดถึง เรื่องเหลือเชื่อครับ <laughs> ตกมาแบบไม่มีปีมีขลุ่ยครับแดด จ้าๆเลยนะฝากพี่น้องกดติดตามนะครับกดดูคลิปให้น้าชูโดยไม่ข้ามโฆษณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ